Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channal นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งมาอยู่ใน ไอ ดี ป้ายแดงนะครับผมวันนี้นะครับผม ผมจะมาจัดการเจ้าก่อนนะครับผม มันเป็นการต่อสู้ศึกแย่งชิงระหว่าง ไอ ดี ป้ายแดงนะครับผมใครจะเป็นโนหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับผม ก็กติกามีอยู่ว่า ตีทั้งหมดสามครั้งนะครับผมสามารถใช้ไอเทมได้สองในสามนะครับผมคือสามารถใช้ไอเทมได้สองครั้งนะครับผมแล้วก็อีกเกมหนึ่งจะต้องห้ามใช้ไอเทมเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับผมก็ สามเกมนะฮะผมจะต้องชนะให้ได้ทั้งหมดทั้งสามเกมนะครับผม ถ้าเกิดผมไม่สามารถชนะเขาได้ทั้งสามเกมเนี่ยผมจะไม่ขอรับเอาอันดับหนึ่งจากเขานะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเรา อ๋อลืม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 ครับคือเมื่อเมื่อกี้ผมลองไปตีมาดูแล้วนะครับผมมีหนึ่งเกมที่ผมแพ้เขานะครับผม แพ้คือเกมที่ไม่ใช้ไอเทมนะครับผมบอสพัดมาที่หน้าป้อมผมเนี่ยผมไม่สามารถคือแบบโดน stun แบบรัวๆเลยครับผมนานมากฮะแบบงงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็แพ้ไปนะครับผมเจ้ามาริ stun ยาวเลยนะครับผม stun อยู่นั่นแหละครับ stun จนแพ้ครับผมคิดดูนะฮะโอ้โหโหดจัดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้ามารินะครับผมส่วนเมื่อวานน้องเขาก็มาตีแล้วนะครับผมตีไปแบบทั้งหมดสี่เกมนะแพ้สองชนะสองนะครับผมก็คือผมไปดู replay ไม่ได้นะเพราะว่ามีคนมาตีเยอะจนมันหลุดกระดานไปนะฮะโอเคครับผมทีนี้เราไปจัดการกันเลยครับผมเกมที่หนึ่งนะครับผมมา มาดูกันครับผมว่าจะชนะหรือเปล่านะฮะโอ้โห ตื่นเต้นจังเลยครับผมได้ตบเทปป้ายแดงนะฮะตบเทปป้ายแดงในตำนานนะครับผม มาไป นี่บาวไฟเราต้องยืนก่อนจังหวะนี้บาวไฟเราต้องมา แทงก่อนนะบาวไฟต้องแทง ผมต้องรอให้เขาใช้ไอเทมก่อนนะผมถึงจะจัดการใช้ไอเทมได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเขาพัดมาเนี่ยมาอยู่หน้าป้อมเนี่ยผมผมจบเลยนะคือออกไม่ได้เลยนะครับผมอืมผมต้องพัดที่หลังนะรอจนกว่าเขาจะพัดได้นะฮะมามาดูกันครับผม มาดูกันจะไหวหรือเปล่าสำหรับบาวไฟนะต่อสู้อยู่กับเมริโอดัสนะครับผมตัวทำ damage ไม่มีด้วยสิ มีแค่ นี่พัดแล้วฮะพัดแล้วจังหวะนี้นะครับผมมาผมพัดกลับนะ มาครับผมพัดกลับนะ ผมแช่เลยต้องการปิดเกมอย่างรวดเร็วนะฮะเอาจระเข้ไป มา โห มาครับจะไหวหรือเปล่านะฮะจะไหวหรือเปล่าพัวยิงนะฮะแชมเปญแชมเปญนะครับผมพัวนี่ ที่เด็ดเลยนะฮะแชมเปญเนี่ยออกมานี่เรียบร้อยนะครับผมเกมที่หนึ่งใช้ไอเทมชนะไปได้นะครับผมอืม เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็วิเคราะห์เกมที่หนึ่งก่อนนะครับจังหวะบอสเขาเนี่ยถือว่าบอสเขานี่โอเคเลยนะครับผมไม่ไม่ถือว่าโง่มากนะสำหรับบอสของเอ่อทีมฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้นะครับผมก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับผมบอสก็ค่อนข้างเล่นฉลาดนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่ถึงกับบอสโหดมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเลื่อนหาก่อนนะฮะ เอาละครับผมมาในเกมที่สองนะครับผมเรามาดูกันนะผมว่าเกมที่สองเนี่ยเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมเกมนี้ก็จะยังคงใช้ไอเทมอีกเช่นเคยนะครับผมมา เมื่อกี้เหมือนจะปล่อยตัวผิดพลาดนิดนึงนะครับผมเออมามาออกวิ่งครับผมวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมา มาเถอะมาเถอะแซลลี่ขี่หงขี่ห่านอะไรก็มาเถอะ มา นี่ฮะจังหวะนี่ครับบาวไฟคือตัวแบกเลยนะผมว่านะบาวไฟนี่คือตัวแบกเลยฮะจังหวะนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะพอจังหวะมันวิ่งมาเนี่ยมันจะมาตันเอ่อมันจะมายืนขวางไว้ก่อนนะฮะจะมายืนขวางไว้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดไม่มีบาวไฟนี่ผมจบเลยนะแพ้ทุกแพ้ทุกประตูเลยนะครับผมแพ้ทุกหน้าต่างเลยก็ว่าได้ครับผมโอ้โห ทีมโหดเกิน โอเคครับจังหวะนี้เรามาอยู่หน้าป้อมได้เนี่ยถ้าไม่ถ้าบอสไม่พัดนี่คือผมไม่ต้องใช้ไอเทมเลยนะ เกมนี้ผมไม่ต้องใช้ไอเทมเลยก็ได้ว่าได้นะฮะ นี่โอ้โหมาก็มาดีครับก็มาดีครับผม มาลีเหรอเมริโอดัสเหรอ ก็มาดีครับ ดูครับคือสองตัวนี้ค่อนข้างป่วนเลยนะเจ้าเจมแล้วก็เจ้าบ่าวไฟเนี่ยนะครับผมผมว่า นี่เห็นไหมฮะพอเจ้าเจมแช่เป็นรูปปั้นหินปุ๊บบ่าวไฟก็ตบครับแตกครับผมเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะยื้ออยู่หรือเปล่านะครับผมโดยไม่ใช้ ไอเทมนะฮะมามาจะไหวหรือเปล่าโดยไม่ใช้ไอเทมนะมา มา เปิบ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 โอเคโอเคเรียบร้อยนะน่าจะจบเกมนะเอาจระเข้มาโชว์หน่อยแล้วกันจระเข้โอ้โหจระเข้ไม่ได้โชว์เลยนะฮะจังหวะนี้นะครับผมเกมที่สองก็ชนะไปได้นะครับผมเออผมไม่ได้ใช้ไอเทมเลยนะฮะสำหรับเกมที่สองนะครับผมบอทค่อนข้าง ก็เหมือนกับเกมแรกเลยครับผมบอทเลือกพัดที่ช่วงประมาณกลางๆเกมนะครับผมซึ่งมันจะพัดก็ต่อเมื่อตัวของผมเนี่ยก่อก่อตัวมาได้เยอะแล้วนะครับผมบอทก็เลยสั่งการนะครับผมให้พัดได้นะครับผมนี่นะครับผม เกมตั้งรับเนี่ยต้อง มีส่วนมากๆเลยนะครับบอทช่วงไหนอ่อนช่วงไหนแข็งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมนะครับผมว่ามันจะประมวลผลแบบไหนนะฮะโอเคครับผมก็จบไปนะเกมที่สองทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมสุดท้ายกันนะครับผมเกมที่สามนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอเลื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับผม เลื่อนอีกเหมือนเดิมนะครับผมเอาละครับผมมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมเกมสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะไปตีเจ้ากรนะฮะมาครับผมเรามาดูกันนะผมเกมนี้จะไม่ใช้ไอเทมนะครับผมถึงแม้ว่าเกมที่แล้วผมก็ไม่ใช้ก็ตามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมเกมนี้จะตั้งใจไม่ใช้ไอเทมเลยนะครับผมเออมาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมอืม คือจะตั้งใจนะคือถ้าถ้าเกิดบอสพัดเร็วนี่ผมจบเลยนะผมจบเลยผมบอกเลยว่าผมแพ้ทันทีนะครับผมถ้าเกิดบอสมันพัดเร็วนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอสพัดไม่เร็วก็เรียบร้อยนะผมชนะโอ้โหจังหวะนี้ผมต้อง แพ้นะจังหวะนี้แพ้แน่นอนนะครับผมผมเพราะว่า คือบอสมันพัดเร็วนะบอสมันพัดเร็วผมก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยนะครับผม นี่ครับดูครับชื่อแช่นี่ตายเป็นฝูงเลยนะครับผมเออเรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมว่าจะจะได้ผลไหมครับผมตัวเจมเราเนี่ยจะแช่จะแช่แล้วก็สามารถจะทำลายเจ้าอ่า เมริโอดัสได้หรือเปล่านะครับผมคือจังหวะนี้ก็คือต้องสลับปล่อยเจมแล้วก็อ่าเป็นสายไวพริบตัวบราวโจมินะคือต้องสลับปล่อยออกมาเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะให้แช่เป็นหินแล้วก็รีบทำลายนะฮะถ้าเกิดไม่รีบทำลายเนี่ยเราจะแพ้เจ้าเมริโอดัสทันทีนะครับผมนี่โอเคพอได้อยู่พอได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมในเกมที่ไม่ใช้ไอเทมนะครับคือไม่ตั้งคือตั้งใจไม่ใช้ไอเทมเอาครับผมแตกครับผม แตกเรียบร้อยครับผมมาดันได้นะจังหวะนี้เหลือแต่เจ้าไทกะนะผมมองว่าไทกะนี่บางนะครับผมผมเลยปั้นดารุมะมาจัดการนะครับผมแล้วก็บาวไฟนะครับผมคือมันมีตัวแก้ทางกันง่ายๆเลยนะครับผมคือเรนเจอร์มันแพ้ทางธาตุกันอยู่แล้วนะครับผมอ่าส่วน ดารุมะเนี่ยมันมี damage ที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปผมครับผมในเกมที่สามก็โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมที่ได้มาต่อสู้กับ ระดับตำนานป้ายแดงอย่างเจ้าก่อนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมที่มาให้ลุงหยุดได้ ตบนะครับผม แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมที่ถ้าหากร่วมเกินอะไรลงไปนะครับผมน้องก่อนครับก็ก็ขอให้เพื่อนๆผู้ชมคนดูทุกๆคนนะครับผมยืนสงบนิ่งให้ น้องก่อนไปหนึ่งวินาทีด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆนะครับผมการทำ ไอ ดี ป้ายแดงขึ้นมาตีกันนะครับผมก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการแสดงนะครับผมอย่าดราม่ากันนะครับผมก็อยากให้ไม่ต้องคิดมากนะครับผมพวกเราทำขึ้นมาเพื่อความสนุกของทุกๆคน ของผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ยังไงก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมวันนี้ก็ก็คงจะไม่ได้ปั้นอะไรมากมายแล้วนะครับผมคืออยากคงอยู่ไว้ที่ป้ายแดงนะครับผมอ่าก็ยังไงอย่าลืมติดตามนะครับผมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องผมแล้วก็ช่องน้องกรด้วยนะครับผม LUNG YUT Channal แล้วก็ช่องกรซุดนะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย